بسم الله الرحمن الرحيم.
สิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญ ในการดำรงชีวิตของเรา นั่นก็คือการที่เราทุกคนนั้นจะต้องสร้างหลักศรัทธาให้เกิดขึ้นในจิตใจของเราเพราะว่าการที่เรามีความศรัทธาความเชื่อมั่นความรักความกลัวต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วมันจะทำให้เรานั้นได้ใช้ชีวิตอยู่อย่างเรียบง่ายและก็ปลอดภัยระมัดระวังในสิ่งที่ผิดและก็จะหมั่นทำในสิ่งที่ถูกเพราะแน่นอนพี่น้องครับหากว่าหัวใจของเรานั้นมีอีหม่านที่เข้มแข็ง เราก็จะใกล้ชิดอัลลอฮ์ได้มากขึ้นแต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่จิตใจหัวใจของเรานั้นอ่อนแอ มันก็จะทำให้เรานั้นเข้าข่ายที่จะกระทำผิดหรือเป็นประตูเป็นกุญแจหนึ่งที่จะทำให้ชัยฏอนมารร้ายนั้นเข้ามายุแย่และก็ ครอบงำเราฉะนั้นนะครับสิ่งหนึ่งที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ให้ความสำคัญนั่นก็คือจิตใจ ท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้กล่าวว่าหัวใจของมนุษย์นั้นก็เปรียบเสมือนพระราชาถ้าหากว่าพระราชาดี ทหารของพระราชาก็จะดีด้วยแต่ถ้าหากว่าพระราชาไม่ดีเนี่ย ทหารของพระราชาก็ไม่ดีด้วยฉะนั้น หากว่าหัวหน้าดีลูกน้องก็จะดีแต่ถ้าหากว่าหัวหน้าไม่ดีเนี่ยนะครับลูกน้องก็จะไม่ดีตามไปด้วยฉะนั้นนะครับหัวใจคือพระราชาส่วนร่างกายนะครับตาหูปากแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นบริวารของมันฉะนั้นลิ้นของเราจะพูดอะไรตาของเราจะมองอะไรหูของเราจะฟังอะไรถ้าหากว่าเรานั้นมีจิตใจที่เข้มแข็งมีอีหม่านเราก็จะระมัดระวัง ในเรื่องเหล่านี้ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนว่า วะอินนะฟิลญะซัดมุดกะอิซาซะละฮัตซะละฮันญะซัดกุลลุวะอิซาฟะซะดัตฟะซะดันญะซัดกุลลุอะลาวะฮิยัลกัลนบีบอกว่าพึงทราบเถิดว่าแท้จริงแล้วในร่างกายเรานั้นมีเนื้อก้อนหนึ่ง หากว่าเนื้อก้อนนี้มันดีร่างกายทั้งหมดก็จะดีตามไปด้วยแต่ถ้าหากว่าเนื้อก้อนนี้มันไม่ดีมันเสียร่างกายของเราก็จะไม่ดีไปด้วยและเนื้อก้อนนั้นก็คือหัวใจนั่นเองพี่น้องครับวันนี้ถ้าหัวใจเรามีอีหม่านมีความศรัทธามีความรักมีความกลัว มีความหวัง ต่อสิ่งที่อัลลอฮ์จะให้เนี่ยนะครับมันก็จะทำให้สิ่งที่เรา ปฏิบัติเนี่ยนะครับ เราสามารถที่จะ แยกแยะว่าอะไรผิดอะไรถูก เราสามารถที่จะอยู่บนแนวทางที่ถูกต้องได้อย่างง่ายดายถ้าหากว่าเราทุกคนนั้นมีอีหม่านที่เข้มแข็งมีจิตใจที่เข้มแข็ง จิตใจที่อดทนกับบททดสอบจิตใจที่ มุ่งเน้นในการทำอิบาดะห์และตามแบบฉบับของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเพราะว่าท่านนบีกล่าวว่าอัตตักวาฮาฮุนะ วะยุชีรุอิลาซัดริฮิซะลาสมัรรอตนบีชี้ไปที่หน้าอกนะครับว่า ความยำเกรงเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะครับนั่นก็คือตรงหัวใจนั่นเองฉะนั้นพี่น้องครับการศรัทธานั้นคือการเชื่อมั่น และการพูดและการกระทำ เมื่อเราเชื่อโดยหัวใจแล้วพี่น้องครับ เราก็จะต้องกล่าวออกมาด้วยกับลิ้นของเราการปฏิญาณตนว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้ามุฮัมมัดเป็นศาสนทูตของอัลลอฮ์ พร้อมกับการปฏิบัติด้วยกับอวัยวะนั่นหมายถึงว่า เมื่อเราเชื่อว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าเราเชื่อว่านบีคือศาสนทูตคือแบบอย่างของเราแล้ว เราก็จะกล่าวซุบฮานัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาฮ์ลาอิลลัลลอฮ์ทุกอย่างที่เป็นการรำลึกถึงอัลลอฮ์ สรรเสริญต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอ่านอัลกุรอานพูดจาดีเรียกร้องมาสู่ศาสนาอิสลามพร้อมกับการปฏิบัติในสิ่งที่เป็นบทบัญญัติของศาสนาอิสลามการละหมาดหรือการบริจาคอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นการปฏิบัติไปสู่ความดีนั้นนี่คือองค์ประกอบของอีหม่านที่สมบูรณ์นะครับเชื่อด้วยหัวใจกล่าวออกมาด้วยลิ้นพร้อมกับการปฏิบัตินี่แหละครับที่เราเรียกว่าการอีหม่านที่สมบูรณ์แบบที่สุดครับ